อ
มันเป็นเพอซิด
หืม ไอ้เจ้าบ่ายไทย
กินกาแฟ เฮ็ดหยัง
หาตะเลืองด่าหมอกนาบ้านนี่เจ้านี่
หาเรื่องผู้เหรอ
พูดพูดไปท้ายต้นหมอกต้นไม้บุญนะมันแตกมันแตกยอดอีกแล้ววางสินะไป
มันมันไม่มีใครดูแตกยอดน่ะสิพทายลุงเสือ
ดูดูใกล้ๆแล้วไปดูต้นไม้บุญนะ
พอเสือพอมาพอหนุมาก็มาทายลุงเสือเนาะ
มายกขั้วรถบุญนะบุญนะไปท้ายบุญ
เพิ่มมาโอ้มาเบิดครอบครัว ป้าลุงเสือเป็นนเลิกคู่มือนี่นะ
บ่เป็นอะไรดอกย่า
บ่เอ็ด
ลำบากแห้งว่าสิมาหายืมเงินอันยาชีจักแสนนี่แหละว่าเพิ่นว่า เอามายืมแล้วจักแสนเห็นล่ำซุมือเพิ่นว่า
เนาะ
ลำคู่มือ
แม่นบ่ลุงเสือ
ลำคู่มือก็กินคู่มือ
ล่ำคู่มือก็สิบ่ได้มือละโอ้
ลำคู่มือ
สิบ่ได้เดือนละแสนสองแสนจะบ่เนาะลุงเสือเนาะ
โอ้ยสาธุคำมันได้จังสั้นนั่นชิดเอ้ย
เพิ่นสิลงหน้ามันมาหายืมเงินเจ้านี่ล่ะ
แม่บ่
เออบ่มีเงินลงหน้า
เออ โอ
ให้เพิ่นยืมแหน่
้ เขาไปเขาไปกดแล้วก็ให้
บ่ได้เพิ่นจะไปได้เพราะว่ากดนั่นกดนี่เอาเงินมายืมก่อน
สติกเกอร์ใส่ใจช่องบ่าวอนุพงศ์ด้วยนะคะ
ลุงเสือเนาะ
เอาใส่มายืมเนาะ
เอาเงินมายืมก่อน เดี๋ยวมื้อวานมื้อก่อนได้ยินข่าวว่าหอบเงินเมื่อบ้านสองแสนสามแสนพุ่นติ
ฟ้าคำมันได้ก็สาธุล่ะ
โอ้
เมื่อเสียเงินตื้มเมื่อจ้าง
หอบหอบหอบเงินมาบ้านน่ะไปลงหน้าติ
เมื่อจ้างคน
มื้อวานมื้อก่อนเนี่ย
เมื่อจ้างคนปั้นเขายอดเขา
นั่นน่ะเพิ่นมีเงินจ้างคนผู้ใดลุงเสือยืมมันไหม
<laughs> เอาเงินมาจ้างคน หยอดข้าวปั้นข้าว
อืม
เสียงดังก็ไม่ค่อยมาเลย
ยีดความแดด
แมน
คอยถามยืมเงินยาชีให้เจ้าอยู่ไหม
<laughs>
ค่ะ
เจ้าสิลงหน้าลุงเสือเลยบอกว่าลุงเสือมายืมเงินแสนหนึ่งสิลงหน้าว่า
ยืมเงินก็เว้าเสียงดังโพด
ต้องเสียงคมมาแล้วไว้ก่อน
บ่ เราจังย่านแม่นบ่
อืม
เออเพิ่นว่าข่อยหักหอบเงินเมื่อกกอกสาม
เออ หอบเงินมากกอกมาบ้านมาก่อนนี่นะ
อู้ให้ก่อนเด้อ
โพด
ไปจ้างให้เจ้าปั้นปั้นหน้าให้เห็นบ่สนะ
ให้ก่อนเด้อ
เออโพดพอ
อืม
ก็เรื่องว่าสิให้ยืมเรา
เมื่อดำ เมื่อหยอดเข้า
พวกเจ้า
เมื่อหยอดเขาผัดเมื่อคืนนี้ฝนตกห้ามน้ำท่วมบาดนี้
เออ นั่น เห็นมาแล้วเดี๋ยวเราเห็นไหมเดี๋ยวเราหอบเงินแสนเมื่อไปจ้างคนเห็นหน้าอีกเลยฮะ
เมื่ออีกเนาะ
เออเดี๋ยวก็เราก็ล่ำยอกยอกแงกแงกแล้วก็ได้แล้วอีกแสนแล้ว
เออมาอยู่ อ่านะโอ้ได้มาอยู่กับมาอยู่กับอันลุงจ้างนี่รวยเนาะโอ้เออแมน
อืม เอามายืมนะ
<laughs> เออเป็นอะไรลุงเสือฝนตกแห้งบ่
โอ้สุดยอดเลย
อุ้ยน้ำ
เบาเรื่องยืมเงินก่อนเบาเรื่องยืมเงินก่อน
โอ้ อย่า
เนาะ
อย่าเคิม
อย่าเขิน
เอ้ย
อย่าเขินเข้าใจละบ่
อย่าเคิมเนาะล่ะเนาะนาทีน้ำมินนะมินได้เพนเลยนั่นน่ะ
ยืมเงินใดกับว่าอะไรวะไม่แย่นี่
ได้หยังได้แต่ผ้าห่มมาแล้ว
กินเหนียวให้ เอานี่
ฝนตกแห้งแล้วอันนั้นเราบ่เอากาแล้วบ่
ก็นี่แล้วจะว่ามาเอาลูก
ยังบ้านได้ไป
มาเอาเอารถไถไปไถบ่
ไถหดตะกร้าอยู่
ลุงก็ว่า
ไปไถตะกร้าก่อน
บ่ ตอนตอนมันแดดไปไถมีเฮาเนาะ
ก็สิแซ่กับปูละ
บ้านนี้ละบ้านบ้านนี้ละเฮาดอกเฮาอยู่ดอกฝนแห้งปานนี่
เข้าแล้วบาดนี้ นี่แต่มัน
อ๋อนึกว่า
ไปให้ลุงชิดอุ้มไป
ลุงเสือมาอันนี้ลุงเสือมา
อันโอ้นานว่าละตัว
นาน
น้ำบุเรียว
อืม
มาแม่มาลุงชิดอุ้มลุงที่เอาไปจับโยนลงน้ำมา
ตากแดด
ไปอยู่บ่
ไปบ่
หาลุงชิดบ่
ไปหาเพื่อเนาะ
จับโยนลงน้ำบ่
หาลุงชิดบ่
มินน้อยอยู่อำเภอเนาะ อยู่น้ำภาษาวะพูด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 ใครน่ะนั่งอยู่นะ
เน้ยเป็นไข่เนาะแอบแหละตัว
บ่พากันอยู่ในห่ม
ผ้าลูกผ้าหลานออกตากแดดโอ
พูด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 ้
ย
อยู่น้ำเพออยู่น้ำชีบ่เออมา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 
โอ้ยาชีบ่ อยู่น้ำชีบ่ เอ้
อื
ยเพิ่นคักแต่ดอกกับยาชีนะ
ม อืม
ก็แบบไม่พ้นอ่อนดอกกระดักกระดัก
ฮอน พูดรู้
เออ ก็ปานลิงล่ะ
ถามนุดู
สบายป่ะ
บ่ได้คืนเลยบ่นุโอ้เขาก็เอ็ดเบิด
ยังตาคือยุ่มๆแท้
เอ็ดเอ็ดเมื่อความสามารถแล้วเบิ่งคลิปตัวเมื่อวานนี้อ้าวก็เราไม่ได้คืนนะคือว่าเราได้คืนเมื่อเขาก็เมื่อเอ็ดความสามารถแล้วไม่ได้นะ
ตาคือ
อืม
ยุ่ม
ไม่สำบาย
สาด
ใคร
พ่นไข่เอ้ย
ฝนบ่
อืม
พ่นแอบบาดนี้
ถือกอายฝน
คนนี้ ไปโรงเรียนแล้วนะ
พ่นแอบเลยได้บาดนี้
เป็นไข่มาแต่น้ำมูบ่
อ่ะเป็นกำลังใจให้ช่องอนุพงศ์อะไรนะมันมีคืนมีเคยแล้ววะดิ
ครับ จ้า อ้าวบ่ค้นหาก็บ่ขึ้นแล้วเนาะ
อ่ะ
บ่าวหนูมันก็ขึ้นแล้วพิมพ์แต่ว่าบ่าวหนูนะ
บ่าวนุบ่เดี๋ยวให้ภาษากดเข้าไป
ไปไปเซเว่นไป
แต่เมื่อวานน่ะมันเด้งมานะช่องเจ้าที่เจ้านั่งว่าวนะได้หลายหมื่นอยู่เด้
เริ่มมันก็เริ่มแต่ว่ามันสามแล้ว
เออมันมันเด้งมาเออนั่นแหละมันเด้งมาช่องค่อย
ไปไปซื้อขนมปะ
ค่อยก็เลยฟังเมื่อวานเนี่ยค่อยก็เลยดูให้ก็โอ
มั้นมันเด้งแล้วมัน
ยเนาะหนูเอ้ยไม่ได้ซ้ำเนาะฉันเด้อ
เปิดการมองเห็น
เออเห็นแล้วเฮ็ดดูดูบัดนี้เฮ็ดคลิปดูดูเดี๋ยวก็มาก็มา เอฟ ซี ก็คงจะสงสารแหละเพราะว่ามันเราไม่ได้เนาะทำยังไงล่ะอยู่ดีๆมันมาเอาซ่องเฮาไปจ้อย
มาเอาของเฮาไปสร้างรายได้เอา
เออเอาของเฮาไปสร้างแล้วได้สร้างเป็น
เฮาเฮ็ดมาว่าซั่นเพื่อสิได้
เอาเอาเอานั่นไว้เนี่ยกระเบนขึ้นไว้เนี่ยนะเอากระเบนขึ้นไว้เนี่ยนุมันละดอก
เดี๋ยวลง
จักเอาขึ้นไว้เนี่ย
โอ้ยมันแตกเบิดล่ะ
เอาขึ้นไว้เนี่ย
ทรายเข้าเนาะ
อืม
อยู่เฮือนย่ายังใส่แบบนี้อยู่เด้เฮือนยาพา
ใส่อยู่ได้
บ่
บ้านทุกคอยก็แนวนี้ล่ะ
คอยก็ใส่แต่อันกระด้งที่เขาขายนั่นแหละ
บ้านทุกคอยนะอันนี้ล่ะกระเบนทุกคอยเอิญนะ
บ่ค่อยเห็นไปใส่ละ
เออทุกคอยละเอิญกระเบนเขาไปเอาไม้ทุ่งน่ะนะไม้ใหญ่ๆนะมาเจาะเอ็ด
อืม อยู่แถวเฮาบ่มีแล้วเนาะบ่
อืมบ้านบ้านค่อยนะได้กระเบนทุกคอยแห่งเอิญนะ
ได้อยู่บ่ โอ้
เอากระเบนมากระเบนมาอันนี้ล่ะ
อืม
พูดไทยแล้วว่ากระเบน
เฮือนยาพาแล้วก็ยังใช้อยู่
ใช้อยู่แล้ววะ
ของอีเมลเราเป็นแบบเรียบๆเลยบ่ได้เป็นหลุม
เออมันบ่มันบ่มีขอบเนาะ
เป็นเรียบนะ
อันแรกมันเป็นแผ่นไปเลยบ่
เออเป็นแผ่นไปเลย
แม่น
อืมอืมแผ่นนั้นก็ได้แบบขอบนี่ก็ได้
อืม
อยู่บ้านน่ะหลายคำเขาขึ้นไปเอาไม้ไม้ทุ่งอยู่หลังผู้เป็นแป้นแผ่นใหญ่ๆแบะลงมาก็มาเอ็ดกระเบน
เออ
กระเบนใส่ข้าวปะซะปะมันแดดเนาะปะไปทางนั้นไปทางไม่ได้
เป็นแต่เมื่อยแฮงเนาะ
ได้ล่ะ
อืมอืมเมยบ่เมยอยู่บ่เนี่ยไปแม่ไปน้ำนุ
ตาปิด
เออบ่เมื่อยเอา
ตายังมือตา
ไปน้ำนุแม่นี่
บ่แม่นอยากนอนล่ะบ่
ไปน้ำนุแม่
ฮะ
ขึ้นฮอดนุอยู่บ่ขึ้นฮอดนุอยู่บ
อารมณ์บ่ดีเบิ่ง
่
น้อยยังมาเว้านำเนาะ
ตาโลด
ขึ้นฮอดนุอยู่บ
บ่สบายบ่นี่
่
บ่แม่นอยากนอนล่ะบ่ย่าเบิ่งตา
เมื่อนั้นก็ยังให้มือน้ำนุ
ตาสิปิดแล้ว
อืม ตาอยากนอนมันอันนั้นกินยาบ่
อืม
ยุ่มยาบ่
แม่มันเอายาให้กินเมื่อกี้นี่
ขอบตาก็แดง
มันน่ะเลอ
วันนั้นเลย
ไปเอาเพชรสลาไปส่งเพิ่นดูมาแล้วเฮ็ดเวียกนะบักนูบักฮาได้ไหม วันนั้นอะไรอยากขี่ข้าน วันนั้นอะไรอยากให้คนสงสารเวียกงานกันบ่สร้างเนาะแต่อยู่ในหูถ้าฝนบ่ตกน้ำบ่ตกหูบ่ออก
อืม
นั่น
เออจักแล้วจักพูดให้เว้านะกันบ่จัก
น้ำท่วมบาดนี้
ไปเฮ็ดงานเพิ่นนี่จมจมเนาะ
แต่ว่า กันแต่ว่าหมอเสือหมอเชอเชอหมอสีชมพูแล้วหมอนั้นแล้วแห่งมีออกมา
เออ
เออ
ว่าว่าว่าให้หมู่น่ะไปอาบน้ำเอาลุงเสือขึ้นไปเทิงเหรอย่า
น้ำมินเนาะ น้ำมินเนาะ
ไปติดไข่น้ำหมู่บ่หรือ
อืมจักมัน
ฝนเนาะอากาศเปลี่ยน
อืมปัดเปลี่ยน อืม ไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ย่าชีด้วยนะคะ อยู่กับย่าชีขอให้ถึงสี่นาทีด้วยนะคะ ในช่องนะคะ ก็ขอให้ เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิร์แล้วกัน อ่าก็เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะ ฝาก ด้วยนะคะ อยู่กับช่องนะคะ อยู่ในช่องย่าขอให้ถึงสี่นาทีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ย่านะคะ หาแตงน้อยแตงเล็ก นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ อืมทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ให้ย่านะคะ แตงค่ะพี่น้องหาแตง นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้ย่าอาชีกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ